ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์เตรียมผลักดันศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่หมู่ 4 ตำบลบึงปลาทู อำเภอบรรพตพิสัย โดยทางจังหวัดได้คัดเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเพื่อให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ถึงวิธีการเพาะปลูกพืชใช้น้ำน้อยซึ่งเกษตรกรที่นี่ต่างก็ปรับตัวหันมาปลูกพืชระยะสั้นที่ใช้น้ำน้อยทดแทนการทำนาทั้งนี้เกษตรกรส่วนใหญ่นิยมปลูกพืชผักสวนครัวโดยดูตามความต้องการของท้องตลาดอย่างมะเขือพริกแตงกวาถั่วฝักยาวและถั่วเขียวที่สร้างรายได้อย่างงาม
เขาได้กำหนดมานะครับทีมงานของบรรพตทีมงานของสำนักงาน ของจังหวัดนครสวรรค์พร้อมนะครับที่จะทำตรงนี้ให้เป็นโมเดลของประเทศได้นะครับ
ซึ่งเกษตรกรพื้นที่ต่างพอใจในผลผลิตที่ได้และรู้สึกดีใจที่รัฐบาลเห็นความสำคัญของการเกษตรอีกทั้งยังเตรียมลงพื้นที่มาให้ความช่วยเหลือ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกข้าวเป็นปลูกเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อกระจายสู่ชุมชนณปัจจุบันนี้เกิดวิกฤตเมื่อปี 2557 เกิดวิกฤตภัยแล้งวิกฤตเรื่องน้ำเนี่ยเราก็ไม่มีน้ำทำนา เราทำการเกษตรเนี่ยเราไม่มีน้ำทำนาเคยปลูกข้าวแล้วเรา ไม่ได้ปลูกข้าวเราไม่มีรายได้แล้วเราก็ได้ตกลงกันว่าเราจะปลูกพืชอายุสั้น
นี่คือแปลงเรียนรู้การปลูกพืชทดแทนของเกษตรกรต้นแบบอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยให้เกษตรกรสามารถผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้งครั้งนี้ไปได้ค่ะ